สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับกับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับผานสี่นะครับใบยี่สิบสี่นิ้ว นะครับใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับใส่รถรุ่น M รุ่น L ได้นะครับตัวนี้รองรับทั้งหูสลักเล็กและหูสลักใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่แข็งแรงนะครับถาวรนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับใบเต็มๆนะครับ ใบเต็มๆ นะครับก็ผู้ใดสนใจนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับอยู่อ่าอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับห่างจากไฟแดงกุดจับ สองกิโลเมตรนะครับอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหา ครับแวะเข้ามาเบิ่งได้หรือโทรสอบถามนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง โอเคครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ไอเกษตรยุคใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ